สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จันทร์หลอน นอนไม่หลับ รายการที่จะนำเรื่องลี้ลับ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อกันฟัง ซึ่งที่มาของแต่ละเรื่องที่นำมาเล่านั้น จะอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปค่ะรายการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อความบันเทิงยามค่ำคืนเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และขอให้สนุกสนานไปกับรายการของเราค่ะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ลองของที่อุโมงค์เก่าอุโมงค์เก่าอามากิ เป็นสถานที่สุดหลอนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดชิซุโอกะ โดยตั้งอยู่บนทางหลวงชิโมดะ ในค่ำคืนหนึ่งที่ฝนหยุดตก กลุ่มเพื่อนที่เป็นผู้ชายทั้งหมดสามคน ชวนกันไปลองของตามสถานที่สุดหลอนที่มีชื่อเสียงพวกเขาขับรถออกไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมง จนไปถึงถนนที่กว้างพอแค่ให้รถยนต์วิ่งสวนกันได้ มีต้นไม้ขึ้นหนาทั้งสองข้างทาง ไม่มีไฟถนน จนต้องหวังพึ่งแต่ไฟหน้ารถ เมื่อขับรถต่อไปได้อีกสักพักจากถนนลาดยางที่ราบเรียบ เปลี่ยนเป็นถนนลูกรัง ซึ่งอีกไม่กี่นาทีหลังจากนั้น พวกเขาก็ไปถึงอุโมงค์เก่าที่เป็นจุดหมายปลายทาง มีห้องน้ำที่ไฟเสียเปิดไม่ติดอยู่หน้าอุโมงค์เก่าตามข่าวลือว่ากันว่าถ้ายืนส่องกระจกที่อยู่ในห้องน้ำประมาณ สองถึงสาม นาที จะมองเห็นอะไรบางอย่างเดินผ่านข้างหลังตัวเอง ทั้งสามคนรีบลองทำตามข่าวลือที่ได้ยินมา แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่นาทีก็ไม่เห็นมีวี่แววว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ภายในอุโมงค์เก่ามีหลอดไฟสีส้มให้แสงสว่าง โดยมีสวิตช์ที่ใช้ปิดไฟชั่วคราวติดตั้งเอาไว้อยู่ พอปิดสวิตช์ไฟ หลอดไฟในอุโมงค์เก่าก็ดับหมด รอบข้างมืดสนิทจนมองไม่เห็นปลายอุโมงค์ บรรยากาศดูเงียบสงัดด้วยต้นไม้ที่ปกคลุมโดยรอบ มีเสียงหยดน้ำหยดลงมาจากเพดานอุโมงค์เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทั้งสามคนเตรียมตัวเตรียมใจที่จะลองเดินเข้าไปข้างในอุโมงค์ท่ามกลางความมืดมิด ตรงบริเวณทางเข้ายังมีแสงพอที่จะทำให้มองเห็นขาของตนเองได้บ้าง แต่พอเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆ รอบข้างก็มืดลงจนมองไม่เห็นอะไร ต่างคนต่างได้ยินแต่เสียงเดินของกันและกันเท่านั้น พอเดินตรงไปได้สักพัก น่าจะประมาณ สามถึงสี่ นาทีเห็นจะได้ ก็ไปถึงที่ปลายทางอุโมงค์ ในจังหวะนั้นเอง หลอดไฟสีส้มในอุโมงค์ก็ติดขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างดูปกติมาก โดยไม่มีทีท่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทั้งสามคนรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เห็นสิ่งที่ตนเองคาดหวังไว้ จึงพากันเดินกลับเข้าไปข้างในอุโมงค์เพื่อกลับไปที่รถ หลังจากกลับเข้าไปในรถ ทั้งสามคนนั่งพูดคุยกัน เพื่อถามว่ามีใครเห็นอะไรผิดปกติตอนอยู่ในอุโมงค์หรือไม่ และในตอนนั้นเอง จู่ๆหนึ่งในสามคนนั้นก็ชี้นิ้วไปที่เพื่อนอีกคน พร้อมกับพูดแปลกๆขึ้นมาว่า เออ ตอนเดินอยู่ในอุโมงค์อ่ะ ไอเนี่ย มันจับชายเสื้อกูแน่นตลอดเวลาอย่างกับผู้หญิงเลยว่ะ แต่เพื่อนที่ถูกกล่าวหารีบสวนกลับไปทันควันว่า เฮ้ย อะไรของมึง มึงแหละได้จับชายเสื้อกูตลอดเวลาเลย บ้าปะเนี่ย ตอนที่เดินอยู่ในอุโมงค์ เพื่อนอีกคนเดินนำหน้าเพื่อนสองคนที่กำลังเถียงกัน จึงเป็นไปไม่ได้ว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นคนจับชายเสื้อของเพื่อนทั้งสองคน ดูเหมือนว่าจะมีใครอีกคนที่ไม่รู้จักเพิ่มเข้ามาในกลุ่ม ตอนที่ทั้งสามคนกำลังเดินอยู่ในอุโมงค์ ทั้งสามคนรู้สึกกลัวจนเสียวสันหลังวาบ และตัดสินใจรีบขับรถออกมาจากที่นั่นทันที อุโมงค์เก่าอามากิ เป็นสถานที่เก่าแก่ และได้รับการบันทึกเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ความยาวของอุโมงค์อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้าจุดห้า เมตร มีข่าวลือว่า ถ้าขับรถเข้าไปในอุโมงค์ เครื่องยนต์มักจะดับโดยไม่มีสาเหตุ หรือไม่ก็จะมองเห็นวิญญาณผู้หญิงยืนอยู่ ที่มาของข่าวลือเรื่องวิญญาณผู้หญิง เริ่มจากมีคนพูดกันว่า ผู้ชายสองคนจับผู้หญิงขึ้นรถ และขับไปจอดในอุโมงค์เพื่อทำการข่มขืน ผู้หญิงเสียชีวิตระหว่างถูกข่มขืน เนื่องจากได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างแรง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เกิดข่าวลือว่า ถ้ามีผู้ชายสองคนกับผู้หญิงหนึ่งคน เดินเข้าไปในอุโมงค์ วิญญาณผู้หญิงจะมากระซิบถามที่ข้างหูของผู้หญิงว่า เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ถึงแม้อุโมงค์เก่าแห่งนี้ จะถูกมองว่าเป็นสถานที่สุดหลอนที่น่ากลัว แต่ในช่วงกลางวันก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งด้วยเช่นกันรายการจันทร์หลอนนอนไม่หลับ จะมีทุกวันจันทร์ในสองรูปแบบ คือการ live stream ในเวลาสามทุ่ม หรือลงคลิปในเวลาสี่ทุ่ม หากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้ สามารถกดติดตามช่อง YouTube HOKU Ch และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเนื้อหาต่างๆของช่องได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวลี้ลับ ความยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ที่ประสบพบเจอด้วยตัวเอง หรือได้รับการบอกเล่าต่อมาอีกที สามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยายใต้คลิป เพื่อให้โฮคุได้นำมาเล่าต่อแบบนี้ในโอกาสต่อไปได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ผีใบ้หวยรอบเตียง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ